สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับในการเปลี่ยน ip address internet มือถือของ iPhone นะครับผม ว่าเราจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับผมซึ่งวิธีการในการเปลี่ยนในครั้งนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะต้องมี iPhone แหละครับ แน่นอนนะครับผมหลังจากนั้นก็ก็ต้องเป็นเครื่องที่ใช้งานได้นะครับ ครับวิธีการนะครับตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูเทคนิคในการเปลี่ยน ip address กรณีว่าเครื่องเราได้ทำการรับอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับดูตามผมเลยนะครับ อย่างเงี้ยผมรับ เอ ไอ เอส Fiber สองจุดสี่ จี นะครับ แล้วคราวนี้ปุ๊บ จะสังเกตไหมครับ ว่าเราก็จะมีที่อยู่ IP เห็นไหมครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สาม เนี่ยครับผมไอเนี่ยก็คือเครื่องทำการรับ IP นี้จากเราเตอร์นะครับ เราก็ได้ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต จาก Wi-Fi อยู่นะครับ แต่กรณีว่าถ้าหากว่าเราไปสถานที่อื่นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกรณีว่า ไป ที่ทำงานของเรานะครับ แล้วเราเคยต่อไว้แล้วบังเอิญว่าต่อไม่ได้ไง เพราะเนื่องจากว่าเราเตอร์เนี่ยทำการได้ทำการอย่างเราเคยเข้าเนี่ยมันก็จะจำไว้ว่าเอ้ยเราเคยเข้าอินเทอร์เน็ตจาก ที่เนี่ยโดย IP นี้อยู่ก็จะจำไว้แล้วเวลาเราไปใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะเปลี่ยน เป็น IP อื่นไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีอยู่สองวิธีครับ วิธีแรกก็คือทำการ ลบ IP วิธีการลบ IP ก็จะทำให้เราได้รับการแจก IP ใหม่จากเราเตอร์ ที่เราเข้าไปใช้งานครับ ซึ่งเทคนิควิธีการนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ขั้นแรกนะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับจำไว้เลย ที่อยู่ IP เห็นไหมหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สามใช่ไหม อ่ะจำค่านี้ไว้นะครับ แล้วคราวนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนที่ไม่ใช่ค่านี้ครับ จะเปลี่ยนครับ วิธีการนะครับของแอปของ iPhone นะ ก็คือเราจะต้องเข้าไปที่ อ่า ออกไปก่อนเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ไปที่ทั่วไปครับผม และอีกนั้นนะครับ เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ อันนี้ครับถ่ายโอนหรือรีเซ็ตอันนี้พอดีว่าผมเป็นอ่า iOS รุ่นล่าสุดแล้วนะครับ จะเป็นมันจะเขียนแบบนี้เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปไม่ใช่ลบข้อมูลนะครับ ลบข้อมูลคืออันนี้ล้างเครื่องไม่ไม่ใช่ครับ ก็คือเราต้องไปรีเซ็ตครับ ไปรีเซ็ตตรงนี้นะครับรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับ ก็เราก็กดคำว่ารีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายอีกครั้งหนึ่ง ก็รอสักครู่ครับ ในระหว่างนี้ก็รอนะครับ เครื่องก็จะทำการบูตขึ้นมานะครับ ปกติ โดยที่ข้อมูลเราไม่ได้หายนะ วิธีนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ข้อมูลอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะ ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการรีเซ็ตก็คือการล้าง ข้อมูลนั่นเองนะครับผม สักครู่นะครับเครื่องกำลังบูตขึ้นมา แล้วผมก็จะต่อเหมือนเดิมนะครับ ดูว่า IP มันจะเปลี่ยนไปไหม ซึ่งประโยชน์ในการทำนะครับ ก็ผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ว่าประโยชน์ในการทำครั้งนี้ก็คือว่ากรณีว่าเราได้ใช้ IP อินเทอร์เน็ตจากต่อที่เดิมเนี่ยแล้วบางทีเขาเปลี่ยน ip address จากเราเตอร์เป็น IP ตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยแต่เครื่องจำ IP เดิมทำให้ว่าเราไม่ได้รับแจก ไม่ได้รับแจก IP ใหม่มาทำให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากที่เดิมไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเขามีการอาจจะอาจจะมีการรีเซ็ตใหม่ค่าใหม่หรืออะไรเงี้ยครับทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหา เอาละคราวนี้จะสังเกตนะครับว่าโทรศัพท์ของผมตอนนี้ก็จะมีเฉพาะ สี่จี ละตอนนี้เพราะว่ามันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วไงตอนนี้เพราะว่าผมได้ทำการรีเซ็ตไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเริ่มใหม่ครับ ก็เข้าไปที่ wifi ครับเหมือนเดิม เหมือนกับเสมือนว่าเรายังไม่เคยไปสถานที่นั้นมาก่อนเลยนะครับผม ผมก็จะเข้าไปตรงนี่นะครับ เมื่อกี้ เอ ไอ เอส Fiber สองจุดสี่ นี่แหละ เดี๋ยวผมจะใส่รหัสผ่านแป๊บนึงผมเข้าไปแล้วครับ นี่นะครับ ผมเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีเครื่องหมายถูกที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเรากดที่ตัว i ครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาเลย เห็นไหมครับว่าที่อยู่ IP ผมแต่ก่อนมันเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สาม เป็นจุดหนึ่งศูนย์ห้าแทนแล้ว อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลง IP ของวิธีการเปลี่ยนแปลง IP ของอ่าของตัวตัวรับของ iPhone เนี่ยเป็นเป็นเป็นค่าใหม่นะครับ จากเราเตอร์ตัวเดิมนะครับผม ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ iPhone เนี่ย ซึ่งถ้าหากเราใช้เป็นระบบปฏิบัติการตัวใหม่เนี่ย จะสังเกตว่ามันจะมีอ่ะไหนๆก็ดูยาวละดูไปงี้เลย ที่อยู่แบบส่วนตัวเห็นไหมมันจะตั้งติ๊กครับว่าเราต้องการเป็นที่อยู่ส่วนตัวไหมก็คือว่าไม่ต้องการไม่ต้องการตั้งแบบสาธารณะนั่นเองครับ ก็คือเป็นแบบส่วนตัวก็คือเราก็จะเปิดปุ่มนี้ แต่ถ้าเผื่อปิดก็จะเป็นที่อยู่ IP แบบอ่าเป็นเป็นเป็นที่เป็นที่อยู่จริงนะครับว่างั้นเถอะ อันนี้ก็คือเป็นหลอกว่างั้นเถอะ แล้วก็ แล้วก็การจำกัดที่อยู่อย่างเงี้ยก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้มาเห็นไหมฮะเขาจะเขียนอธิบายอยู่ด้านล่างครับ เพื่อนๆก็ลองไปอ่านดูนะข้างๆครับเนี่ยครับผม ซึ่ง iPhone iOS ตัวใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อสาเหตุที่ทำอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าป้องกันหนึ่งการโจรกรรม อย่างที่สองคือป้องกันไม่ให้ว่าบุคคลอื่นเนี่ยทราบตำแหน่งที่อยู่ของเราโดยจริง ๆ ตัวนี้คือลักษณะคือเป็นการบล็อกหรือป้องกันความเป็นส่วนตัวของเรานั่นเอง ไม่ให้อ่าอย่างกรณีว่า Shopee ป้องกันไม่ให้ Lazada ป้องกันไม่ให้อ่าแอปอะไรที่มีการขอติดตามเรานะครับ อย่างเช่นอ่าแอปอะไรที่เราไม่ต้องการนะครับ แล้วเขาว่าต้องการขอติดตามเนี้ยแล้วตัวเนี้ยมันจะบล็อกไม่ให้เรารู้ว่าเราไปเราใช้ IP อะไรว่างั้นเถอะ ตัวนี้ก็คือเป็นการเป็นการหลอกนั่นเองนะครับผม ซึ่งตามปกติเนี่ยขั้นตอนตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราไม่รีเซ็ตเนี่ยถามว่า ระบบของ iPhone เขาจะรีเซ็ตให้ไหมรีเซ็ตให้ครับ แต่ต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าหากรีเซ็ตแบบผมเนี่ย จะสามารถทำได้เลยเดี๋ยวนั้น ก็คือว่าวันนี้อยากรีเซ็ตเป็น IP ตัวใหม่ก็รีเซ็ตเลย ก็แต่ต้องทำโดยวิธีที่ผมทำนั่นแหละ ก็คือเข้าไปตั้งค่า แล้วก็เข้าไปตรงที่รีเซ็ตตัวสัญญาณครับผม จะได้ตัว IP IP ตัวนี้ได้เป็น IP ตัวนี้ครับที่ที่ผมบอกเนี่ยก็ได้เป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นค่าใหม่ครับ ซึ่งก็หลายคนก็อาจจะสงสัย เราก็ไม่เห็นยากเลย ก็ไม่ยากนี่ครับ ก็เราก็ทำการกดเข้าไปที่เครือข่าย แล้วก็เราก็ไปลักษณะคืออาจจะแบบเขาเรียกไงนะ เลิกใช้เครือข่ายนี้ เลิกใช้เครือข่ายนี้เลยนะครับ ผมลองกดดูมันจะเป็นยังไง เลิกเลย ยกเลิก เลิกใช้อ่ะ เลิกใช้ ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็คงได้ IP ใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปใหม่ดูนะ มันจะเป็นยังไง สักครู่นะครับ ผมก็ใส่รหัสผ่าน เห็นไหมครับ เพื่อนจะเข้ายังเข้าจากที่เดิมเราเตอร์ตัวเดิม พอสุดท้ายพอเพื่อนกดเลิกใช้ใช่ไหมครับ ก็คือการการลบนั่นเองก็เลิกใช้คือไม่ให้มันจำพอสุดท้ายครับพอคุณเข้าไปเห็นไหมครับ ที่อยู่เห็นไหมครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้าก็คือยังได้ที่อยู่เดิมเหมือนเดิมครับ เครื่องมันยังให้ใช้ที่อยู่เดิมเหมือนเดิม แปลว่าอะไรครับ คุณก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีฮะซึ่งวิธีการของผมเนี่ยก็คือเป็นวิธีการรีเซ็ตเป็นวิธีการเดียวที่จะสามารถเปลี่ยนแปลง IP ได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ IP อื่น ที่จากเราเตอร์ตัวเดิม ซึ่งเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง จะสามารถทำให้เข้าอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ ก็เพื่อนก็อาจสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กรณีว่าเราเตอร์ที่ทำงานนะครับ อย่างกรณีว่าเราเตอร์เนี่ยปกติเนี่ยถ้าเผื่ออย่างดีหน่อยเนี่ยอย่างเราเตอร์บ้านเราบางทีก็อาจจะรับได้ประมาณสักสี่สิบจ่ายสามารถจ่ายได้ร้อย IP สี่สิบ ห้าสิบ IP แต่ว่าบางทีเราใช้ที่ทำงานไงทุกคนก็มีโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ผมมั่นใจครับว่าเพื่อนที่ทำงานคงไม่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับน่าจะมีหลายเครื่องไงพอมีหลายเครื่องเสร็จปุ๊บเข้าจากอ่าอ่าจากอะไรบ้างมาจ่าย IP ให้กับคอมพิวเตอร์บ้าง จ่ายให้กับทีวีบ้าง จ่ายให้กับแอร์บ้าง จ่ายให้กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคน หรือว่ามือถือแต่ละคนสี่เครื่องห้าเครื่องเนี่ยมันก็เต็มไงพอมันเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ววิธีการล่ะทำยังไงเราถึงจะได้ IP เกิด IP นั้นปุ๊บเราเกิดบังเอิญว่าแบบ IP เครื่องมันจ่ายเต็ม มันก็ต้องจำเป็นต้องหา IP ที่มันว่าง เพื่อเราจะสามารถต่อจากเราเตอร์ตัวเดิมถูกไหมครับ ซึ่งวิธีการก็คือแต่บังเอิญไหมว่าเราทำงานตรงนั้นไงเราจำไปแล้วไงแต่บังเอิญว่า IP เราใช้ไม่ได้ไงเราจะทำไงก็ต้องรีเซ็ตนี่ผมบอกครับ มันก็จะไปจับ IP ที่สามารถจ่ายได้ จากเราเตอร์นั่นเองทำให้สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ครับผมซึ่งวิธีการเนี้ยผมก็เลยเอามาแนะนำครับเป็น trick ในการที่จะแก้ไขสถานการณ์กรณีว่าอุ้ยทำงานที่เดียวกัน IP เต็มอุ้ยเราอยากหา IP ไหนที่ที่แบบว่ามันว่างให้เราได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ไงก็คือต้องทำแบบที่ผมบอกนี่แหละของ iPhone นะครับ อันนี้คือเทคนิคดีๆจากช่อง Rukby Variety นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ